สูตรนี้เมล็ดงอกได้ผล อย่างยอดเยี่ยม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คนมีข่า channel จะมา แนะนำวิธีการเพาะเมล็ดผักนะครับในการปลูก โดยใช้ดินและกระดาษเช็ดชู่รองพื้นนะครับ รองเมล็ดผักไว้นะครับ เราจะนำเมล็ดผัก วางบนกระดาษเช็ดชู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำเมล็ดผักลงไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นผักชีนะครับ แล้วก็ผักกวางตุ้งฮ่องเต้กวางตุ้งฮ่องกงนะครับ ต่อไปแล้วก็นำกระดาษเช็ดชู่มารอง ข้างบนนะครับ เมล็ด เมล็ดผักนะครับ รองให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องฉีดน้ำให้กระดาษเช็ดชู่ เขาเปียกชุ่มเลยนะครับเพื่อนๆเปียกชุ่มไปเลยนะครับเราจะ และเมื่อเขาเปียกชุ่มพอได้ที่แล้ว เราก็ใช้ อะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆในการที่จะ เอามาคุมไว้นะครับไม่ให้เขาโดนแสงนะครับให้เขาอยู่ใน ที่มืดนะครับ ประมาณสัก สองสาม วันเมล็ดเขาก็จะงอกขึ้นมานะครับเมื่อเขางอกขึ้นมาเราก็เอา กระบะพลาสติกนี้ออกนะครับอย่าเพิ่งให้โดนแดดนะครับ นี่ครับแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ อย่าให้เพิ่งอย่าให้เขาโดนแดดนะครับให้เขาแค่โดนแสงอย่างเดียวนะครับ เมล็ดผักที่งอกออกมานี่ก็ยังสีเหลืองอยู่เลยนะครับ อย่าเพิ่งให้เขาโดนแดดนะครับเดี๋ยวเขาจะตายได้นะครับ แค่ให้ แสง สว่างก็พอนะครับ ปลูกไว้ พอใบเขียวๆออกมาเราก็ถึงจะให้เขารับ แสงแดดได้เต็มที่นะครับเพื่อนๆ ปลูกวิธีนี้ก็ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ เราก็สามารถให้ปุ๋ยแล้วก็ให้เขาเกิด ได้เลยเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ต้นออกมาเราค่อยแบ่งไปปลูกนะครับเพื่อนๆถือว่าวิธีนี้ก็ได้ผลนะครับฝากติดตามคนมีข่า channel ด้วยนะครับ